ร่างกายก็อ่อนๆแอดๆครับเป็นเบาหวานความดันนี่แหละครับไตก็ที่ไปเมื่อไหร่ที่ไตก็กินย้อนกินยาหลายนี่แหละครั้งสุดท้ายนี่เดือนก่อนไปตรวจเบาหวานก็
ออด ไก่
น้ำตาลก็179 หมอว่าสูงหลายได้อันตรายได้เหรอ
ครับ
ก็เลยมาพอตัวนี้มาลองกินตัวนี้ลองเบิ้งบาดนี้
ครับ
กินได้ประมาณได้ 7-8 มื้อนี่แหละครับ
เบิดไปจะกล่อง
แมนเบิดกล่องหนึ่งกล่องที่สอง
ยางละกล่องมันบ่
แมนครับ
กินบ่วิธีกินแบบใด
ก็กินอันนี้ซองหนึ่งนี่นะครับกินกล่องนี้ซองหนึ่ง
ซอง ผสมกันบ่
แมนครับ
ผสมยางละซองมันบ่
อย่างละซองเลยอันนี้ก็ซองหนึ่ง กินเข้าไปเอาละอันนี้มันมี10 ซองเราก็ต้องซื้อกันตัวนี้สองกล่องหมดแหละอันนี้นะกินแบบนี้แหละครับ
ครับ ครับ
ผมกินหันผมกินแบบประหยัดกินเช้าก็กินแลง
ผสม กินแล้วเศร้าแล้ว มื้อละสองเทื่อ
แมนครับเพราะที่กินเที่ยงนะมันสิโพดโพดอะนะ
มื้อละสองแก้ว
<laughs> ถ้าไปตรวจค่าน้ำตาลวัก 2-3 มื้อนี่ก็
ครับ
ลดลงครับ มีแห้ง ต้นตัวก็รู้สึกว่าเบาขึ้นเด้
เบาอันที่ปวดแข้งปวดขาอะไรเป็นได้ดีขึ้นบ่
มันก็ทุเลาขึ้นนะครับ
ดี
ทุเลาขึ้นเพราะว่าผมกินไหม แค่จะให้มันดีพืชป้าแล้วมันก็บ่แม่นแล้วเนาะ
แม่มันก็ค่อยดีขึ้นไปเรื่อยๆเนาะ
แม่นครับ
ครับ
ก็คือที่ได้กินเป็นประจำมาละบาดนี้มัน
กิน
ร่างกายเขามันรู้สึกว่า มีความ สดชื่น
ครับ
มีแห้งตนมีแห้งโตนะมันนะ
ครับครับ
ย่ำหิวเขาเนี่ยก็บ่ใจสั่นเลยครับ
บ่คือเก่า
แม่นครับ
ครับ
หิวเขาปกตินี่ผม ข้าวเช้า ข้าวเที่ยงสิกินอยู่ประมาณ 10 โมง
ครับ
เพราะว่าถ้ากินเที่ยงเลยนั่นบ่ได้ครับ
ครับ
ใจนี่ยุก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 
อ่า
2 โมงก็ต้องกินข้าวอีก
ครับ
6 โมงแลงก็ต้องกินข้าวเอาไปเอามาสี่คาบ
สีขาว
เดี๋ยวนี้มันกินข้าวได้เป็นปกติละ
โอ้ครับ
เช้าเที่ยงแลง
ครับ ก็สิกินต่อไปต่อเนื่องไปเรื่อยๆครับ
คือสิแม่นจังซั่นแหละครับเพราะว่าสุขภาพเฮาดีมันถือ
ครับราคาเป็นยังไงครับ
กับร่างกายแต่บ่ถือว่าแพงครับ
อ่า
สำหรับ ความแข็งแรงความสดชื่นของร่างกายเฮานี่ก็บ่ถือว่าแพง ก็เลยเริ่มพ่อตัวนี้แหละ ก็คิดว่าที่ได้กินเป็นประจำมาแล้วครับบ้านนี้
ครับ สิแนะนำผู้ที่ยังบ่ได้กินจังไดบ่
อยากแนะนำเลยด้วยครับอันพวกที่เป็นออดอแดดร่างกายอะนะ เบาหวานความดันนี่กินโลดครับ อันนี้เห็นผลกับตัวเองผม
ครับ
บ่เป็นว่าย่องเพิ่น
ครับ
ของมันดีอีหลีครับลองกินลองมึงเด้อ
ครับ ครับ
อายน้องเอ้ย